หัวข้อแรกที่เราอยากจะขยี้อยากจะขยายกันเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวาระ8ปีนายกประยุทธ์ เป็นเรื่องของความยุติธรรมบนความจริงหรือเราจะเอาความยุติธรรมบนข้อกฎหมายกันตรงนี้ คุณสุปานว่ายังไงครับเราจะคิดยังไงกับ8ปีเนี่ยถือตามข้อเท็จจริงตามความจริงที่ปรากฏที่ชาวบ้านเห็นกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันหรือจะว่ากันตามข้อกฎหมายตามนิตินัยหรือพฤตินัย <laughs> ตอนนี้ผมว่าประเด็นนี้กำลังเป็นประเด็นโต้แย้งกันในสังคม
คือถ้ามองแบบ
ครับ
คือถ้ามองในแบบ เรื่องของธรรมะเนี่ยเขาจะบอกจะเอาโลกจริงหรือโลกสมมุติ
ครับ ครับ
ถ้าโลกจริงนี่ก็คือ ว่าด้วยพฤตินัยเนี่ยก็ท่านนายกก็อยู่มา8 ปี
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าไปมองในมุมนิตินัยที่มันวุ่นที่มันเถียงกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยทั้งกองเชียร์กองแช่ง
ฮะ ครับ พวกหัวหมอทั้งหลายอ่ะฮะ
ทั้งกองเชียร์กองช่างทั้งนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ด้านกฎหมายมหาชนเนี่ย
อืม
มันก็ยังซัดกันยุ่งอยู่
อืม
นะฮะ
ครับครับ
แล้วก็ เจตนารมณ์ของกฎหมายมหาชนเนี่ยก็บอกว่ามันแตกต่างอันนี้นักวิชาการก็เถียงกันนะผมก็ไปนั่งฟังอยู่หลายวง
อ่า
ก็ออกมาด้วยความมึนตึ๊บอ่ะ
ครับ
เขาก็บอกว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายมหาชนน่ะ
อืม
นะครับเวลาตีความอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ตีความเพื่อรู้สึกว่าแค่เรื่องของผลสัมฤทธิ์ของการตีความแต่ต้องมองถึง องค์สภาพโดยรวมของสังคมเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งด้วยเขาให้
ฮะ
มาแบบนี้นะผมก็เอ๊ะแล้วมันจะยังไงเนี่ยเมื่อที่ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมาจากความขัดแย้งนะ
ใช่ใช่เห็นไม่ลงรอยกันมันถึงจะไปที่ศาลไง
แล้วก็นั้นถ้าตีความออกมาแล้วชี้ขาดไปทางใดทางหนึ่งเนี่ยซึ่ง ข้อกฎหมายเนี่ยมันต้องมีการชี้ขาดทางใดทางหนึ่ง
ครับ
แล้วจะบอกไม่ให้เกิดความขัดแย้งเนี่ยผมว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้
อืม
เพียงแต่ว่าจะทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด
อืม อืม
กับสังคมโดยรวมอันนี้มากกว่ามั้งที่น่าจะเป็นสิ่งที่ควรจะมาถกเถียงและแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
ถามคุณศักดิ์ชัยถามแบบนี้ผมก็บอกโดยพฤตินัยท่านนายกอยู่มาครบ8 ปี
อืมอืม
แต่ในเชิงนิตินัยเนี่ยในหลักการนิตินัยยังเถียงกันอยู่
ใช่ใช่
นะครับแล้วก็บางคนเนี่ยนักวิชาการนะด้านนิติศาสตร์ก็ตีความเรื่องของมาตราต่างๆที่เกี่ยวพันกับเรื่อง8
ครับ
ปีไม่8 ปีเนี่ยแตกต่างกันออกไปด้วย
อืม อืม
ถ้าถามกันแบบนี้มองในทางธรรมะเนี่ย
อืม
ถ้ารู้จักพอมันก็ลงได้
ครับ อ่าฮะเออ
มันก็บอกว่าพอแล้ว
ครับ
เอาพอแล้วคำนี้เราคุ้นๆนะ
อ่าฮะ ใช่ใช่
แม้ว่าจะอยู่มา8
ใช่
สมัยโดยไม่ต่อเนื่องไม่อยู่มันนะครับพลเอกเปรม ติณสูลานนท์เนี่ยองคมนตรีขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านเนี่ยนะ
อืม
พอท่านถึงแก่อนิจกรรมไปแล้วเนี่ยท่านก็บอกเราพอแล้วเพราะอยู่มา8
อืม
สมัย
8 ปีครับอ่าฮะ
8ปี 8 ปี
ครับ
8 ปีแต่หลายสมัยเกือบ 8เกือบ8สมัยเหมือนกันนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ <laughs> ครับผม เออ
แต่ วันนี้มันก็อยู่ที่ว่าก็ไม่รู้จักพอจะเมื่อไม่รู้จักพอก็ไม่ลง เมื่อไม่ลงก็ต้องใช้หลักนิติศาสตร์เข้ามา
อืม
วันนี้หลักนิติศาสตร์เนี่ยมันจะนับกันตรงไหนอ่ะ
อ๋อครับ อ่าฮะ
มันมีนับอยู่สอง อันนะอันนี้ว่าด้วยหลักนิติศาสตร์ก่อนนะ
ครับ อืม
หลักนิติศาสตร์เนี่ยนะครับก็คือว่า มันเป็นประเด็นตั้งแต่ว่าจะนับตั้งแต่ปี2557หรือเปล่า
อืม
ปี2557ที่
อืม
เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรก
ครับ
หรือจะมานับเอารัฐธรรมนูญปี2560ที่ประกาศใช้
ครับ
ก็ยังเถียงกันอยู่แบบนี้ จะเอายังไง
ฮะ ครับ
นะครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยพอมาดูตรงนี้เนี่ยนะเขาก็บอกอยู่ว่า ในส่วนของปี57เนี่ย
อืม
นะครับ เขาบอกว่าถ้าปี57เนี่ยมันก็คือระยะเวลา8ปีต้องเริ่มนับตั้งแต่24สิงหาคมปี2557
ครับใช่
นะฮะ
ฮะ
นายกครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี2557นั่นเท่ากับว่าสามารถดำรงตำแหน่งได้ถึง23สิงหาคมปี2565พอ24 สิงหาคมปีนี้ที่
อืม ครับ
เดือนที่ผ่านมาเนี่ยต้องถือว่าหมดวาระการดำรงตำแหน่งก็ถือว่าอยู่ครบ8ปี
ครับ อืม
ถ้าตีความตาม
ใช่ ครับ
รัฐธรรมนูญปี2557 แต่
ครับ
นะครับถ้ามานับ
อืม
นะครับรัฐธรรมนูญปี260เนี่ย
อืม
ยังไม่จบเนี่ย
ครับ คือมันก็มีสามประตูอ่ะจบปี 65จบปี68กับจบปีเอ้ยเอ่อ686แล้วก็ไปนู่นเลย70เลยอือฮะ
ฮะ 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 เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแค่ว่าปี60กับปี57ก่อนว่าจะนับจากตรงไหน
ครับ ครับ
เอาแค่ขยักนี้ก่อนนี่ก็ปวดหัวกันตายพอปวดหัวกันตายห่าแล้วยุ่งตายห่าแล้วนี่
อ่าฮะ
ทำทางการเมืองเก่ากันนะยังไม่ต้องไปก้าวไปถึงนะก็นี่เขาบอกว่า
ครับ อืม อืม
มันมีกฎหมายที่จะเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยก็คือ มาตรา105เขาบอกว่า มันมีมาตรา264มาตรา158
ครับ
ที่ต้องหยิบมาตีความกันนะ
อ่าฮะ
เขาบอกว่าถ้ามองว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยตามมาตรา158วรรค 4เนี่ยภายใต้รัฐธรรมนูญปี260เนี่ย จะดำรงตำแหน่งได้ไม่เกิน8ปีดังนั้นหากพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเกินวันที่24สิงหาคมปี2565ก็ต้องพ้นจากตำแหน่งทันทีในวันถัดไป
อืมฮึอืม
และเขาก็บอกว่ารัฐธรรมนูญปี260เนี่ยมิได้ยกเว้น ไม่ให้มาตรา158วรรค
อืม
4ใช้บังคับกับนายกที่ดำรงตำแหน่งก่อนรัฐธรรมนูญประกาศใช้พลเอกประยุทธ์
อืม อืม
จึงเป็นนายกได้ถึงวันที่24สิงหาคมปี265เท่านั้น
ครับ
เขาโยงให้เห็นน่ะ
อ่าฮะ
ในรัฐธรรมนูญปี260เนี่ย
อ่า
ก็ไม่ได้เขียนไว้ว่าให้ยกเว้น
อ่าฮะ
มาตรา158วรรค 4นะ
ครับ อืม
ถ้าเรายกเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญปี ยกเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญมาตรา158วรรค 4ของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญมานะบอกว่าการตีความเรื่องการห้ามไม่ให้นายกดำรงตำแหน่งเกิน8 ปี
อือฮึ
เป็นเรื่องการควบคุมนายกไม่ให้อยู่ในอำนาจเกินไปจนเกิดการผูกขาดอำนาจทางการเมือง จึงต้องเป็นไปตามบัญญัติที่เขียนไว้โดยเคร่งครัดเมื่อรัฐธรรมนูญ
อือฮึ อืม
บัญญัติให้ดำรงตำแหน่งนายกได้ไม่เกิน8 ปีและไม่มีข้อยกเว้นให้จึงต้องนำระยะเวลาดำรงตำแหน่งก่อนรัฐธรรมนูญประกาศใช้มาร่วมกันเขาด้วย
อืม
มาตรา158เนี่ยเป็นตัวอธิบายชัดเจนว่าอยู่หรือไปแล้วอ่ะ
ครับ
อันนี้ผมยกกฎหมายมาเปรียบเทียบนะผมไม่กล้าไปก้าวล่วงว่าอะไรใช่ไม่ใช่เพราะว่าตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ยังงงกันอยู่ว่าเอกสารที่หลุดมาของจริงของปลอมอ่ะ
อ่าฮะ อืม <laughs>
แต่เราจะไม่ไปยุ่งวนว่าเอกสารจริงหรือเอกสารปลอมแต่เราจะหยิบข้อกฎหมาย
ครับ อ่า อือฮึอืม
รัฐธรรมนูญและตีความตามเจตนารมณ์ของกฎหมายมา
ครับ ลองลอง
ไม่ต้องไปอ้างเยอะแค่มาตรา58เนี่ย
ครับ
มันก็น่าจะมีคำตอบอะไรบางอย่างอยู่นะ
ลองฟังมุม ครับ